สวัสดีครับวันนี้น้องเบลก็จะพาไปงานคอนเสิร์ตกันนะคะ Rayong Long Beach Festival สองพันยี่สิบห้า
ครับ
ครับ ซึ่งจัดทุกๆปีนะครับที่แหลมแม่พิมพ์นะครับ อันนี้เป็นปีแรกของน้องเบลนะครับแล้วก็เป็นฟรีคอนเสิร์ตด้วยครับทุกคนที่เห็นแบกมานี้นะครับ
ที่
ก็จะเป็นเก้าอี้กับโต๊ะสนามนะครับ เพราะว่าในงานก็คือโต๊ะไม่พอครับ ก็เลยเอามากางเองเลยภายในงานนะครับก็จะมีเป็นฟรี
แล้วภาย
painting นะครับ ก็คือแบบเป็นสีสะท้อนแสงนะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยก็คือฟรีนะครับ เลือกลายได้เลยเพียงแค่ทุกคนลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนง่าย ๆ ที่ซุ้ม painting ได้เลยนะครับ ก็คือสแกน คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อกับเบอร์โทรของคุณเข้าไป แล้วก็เลือกลายแล้วก็paint สีกันได้เลยจริงแล้วนะครับ
ที่
งานเขามีทั้งหมด สาม วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ หนึ่ง มีนาคม แล้วก็ สอง มีนาคมนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่ซุ้มนี้นะครับก็คือเป็นซุ้มที่แบบได้รับความนิยมมากๆเลย
และ
เพราะว่ามันฟรีนะครับ แล้วก็น่ารักมากๆเลย น้องเบลก็จัดเลยครับ เป็นลายการ์ตูนสองข้างแล้วก็ที่แขนหนึ่งข้างครับ ที่จริงแล้วข้างๆกันก็จะมีเป็นซุ้มถ่ายรูปด้วยนะครับ แต่ว่าน้องเบลไม่ได้ไปนะ เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยต่อแถวไม่ไหวภายในงานนะครับ
และ
ก็ยังมีของกินให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับของทะเลของข้าวของหวานเต็มไปหมดเลยนะครับ
มีทั้ง
ของกินน่ารักน่ารักตะมุตะมิเต็มไปหมดเลย ใครที่ไปงานนะครับ ก็อย่าลืมไปหาทานหาชิมกันได้นะครับเบลแนะนำให้ไปลองร้านนี้เลยครับ
น้อง
น้ำมะพร้าวปั่นใส่สาคูต้นนะครับ คือใช้มะพร้าวสดๆ แล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยอีกร้านหนึ่งนะครับ
แล้วก็
เป็นร้านข้าวหมูกรอบนะครับ ตัวนี้คือแบบราดน้ำจิ้มอร่อยยั่วๆมากๆ ชื่อร้านฉันง่วงมากนะครับ อย่าลืมไปลองกันนะ หาของทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดื่มมา drink กันต่อครับ พร้อมกับฟังคอนเสิร์ตสนุกๆกันทิ้งท้ายกันไว้ด้วยคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ความสนุกภายในงานนะครับ
เดี๋ยวจะ
ที่พวกเรานะเต้นกันไม่หยุดเลยครับ